สวัสดีค่ะนักเรียน วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป ห้า นะคะ ครูผู้สอนก็คือครูกมลลักษณ์ ศุขปราการนะคะ หน้าตาหนังสือเรียนของเราจะเป็นแบบนี้นะคะลูก และหนังสือแบบฝึกหัดก็จะควบคู่กันไป ซึ่งเราจะใช้ประกอบกันทั้งสองอย่างนะคะ ในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งสถานการณ์โควิดมันยังไม่คลี่คลาย เราจึงต้องทำการเรียนการสอนโดยผ่านคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ซึ่งในวันนี้ครูจะมาอธิบายในส่วนของภาระงานที่ครูให้กับนักเรียนไป โดยจะมีงานอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า สิบสอง นะคะ ซึ่งหน่วยนี้จะเป็นหน่วยสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม โดยรายละเอียดของงาน นักเรียนจะดูภาพในหนังสือแบบฝึกหัด จะมีทั้งหมด หก ภาพนะคะ จะมีม้า มีผีเสื้อ มีเต่า มีบัว มีมด และก็มีนกนะคะ ทีนี้พอนักเรียนดูภาพแล้ว นักเรียนก็มาจำแนกว่า สัตว์ที่เราเห็นในภาพมีการดำรงชีวิตอยู่ที่ไหนได้บ้างนะคะ อย่างเช่นครูจะยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะโดยจะแบ่งเป็นพืชและเป็นสัตว์ เพราะทั้งพืชและสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกของเรานะคะมาดูตัวอย่างแรก พืชที่อาศัยอยู่บนบกคืออะไร นักเรียนก็ดูจากภาพ สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกคืออะไร ก็จำแนกจากภาพหกภาพนี้พืชที่อาศัยอยู่ในน้ำคืออะไร สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำคืออะไร นักเรียนก็ดูจากภาพนะคะ ซึ่งครูจะมีตัวอย่างให้ก็คืออย่างเช่น สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก ได้แก่ม้า ผีเสื้อ นก นี่ก็คือในส่วนของแนวคำตอบนะคะ ส่วนในข้อที่สองถ้านำพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำมาไว้บนบก ตามความคิดของนักเรียน นักเรียนคิดว่าเอาสัตว์น้ำขึ้นมาอยู่บนบก แล้วมันจะอยู่ได้ไหมถ้านักเรียนตอบว่าอยู่ไม่ได้ นักเรียนก็บอกเหตุผลประกอบไปนะคะลูกส่วนหน้า สิบแปด ในส่วนของหน้า สิบแปด นี้ให้นักเรียนไปดูข้อมูลจากหนังสือหน้า สามสิบสอง และ สามสิบสาม นะคะ นำข้อมูลจากนั้นมาตอบคำถาม โดยในภาพนี้มันก็จะเป็นในลักษณะของว่าสัตว์กับพืชหรือว่ากับสิ่งมีชีวิตต่างๆ มีการดำรงชีวิตที่สัมพันธ์กัน อย่างเช่น ความสัมพันธ์แบบที่หนึ่งก็คืออ่ากระต่ายกับผักกาดนะคะลูก ความสัมพันธ์ก็คือมีความสัมพันธ์กันในด้านแหล่งอาหาร โดยผักกาดเป็นอาหารของกระต่ายนักเรียนก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูในส่วนของอ่าหนังสือเรียนในหน้า สามสิบสอง หรือ สามสิบสาม ได้ ซึ่งมันจะอธิบายครอบคลุมกันไปหมดแล้วนะคะ ส่วน แบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสี่ นะคะลูก อ่า หน้า ยี่สิบสี่ นี้ก็ให้นักเรียนไปอ่านข้อมูลหรือศึกษาข้อมูลจากหนังสือหน้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด แล้วนำมาตอบคำถาม โดย อ่า เขาบอกว่าให้พิจารณาโครงสร้างหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่กำหนดให้ แล้วบอกแหล่งที่อยู่อาศัยพร้อมอธิบายการปรับตัวให้เข้ากับ อ่า ให้เหมาะสมกับสิ่ง ที่อาศัยอยู่หรือว่าแหล่งที่อาศัยอยู่นะคะ อย่างยกตัวอย่างมันจะมีทั้งหมด อ่า มีกระบองเพชร มีต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง มีเป็ด มียีราฟ มีปลา มีหมีขั้วโลกนะคะลูก อ่า แล้วก็มาดูว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดแหล่งที่อยู่อาศัยของมันคืออะไรบ้าง คือที่ไหน อ่า ครูจะยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งตัวอย่าง อย่างเช่น ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง แหล่งที่อยู่อาศัยของมันก็คือ พื้นที่ที่ดินขาดแร่ธาตุ อ่า ขาดแร่ธาตุในที่นี้คือมันไม่สามารถที่จะนำธาตุอาหารจากพื้นดินมาใช้ในกระบวนการดำรงชีวิตของมันได้ ดังนั้นโครงสร้างหรือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่มันปรับตัวก็คือหม้อข้าวหม้อแกงลิงจะเปลี่ยนใบเป็นกับดักเพื่อดักจับแมลง โดยมันจะนำเอาแมลงนี้มาใช้เป็นธาตุอาหารเพื่อใช้ในกระบวนการดำรงชีวิตหรือใช้ในการเจริญเติบโตของมันนั่นเองนะคะ ส่วนในตัวอย่างอื่นๆ นักเรียนก็สามารถที่จะอธิบายได้เอง โดยดูศึกษาข้อมูลจากในหนังสือเรียนได้นะคะลูก ซึ่งมันจะอธิบายให้นักเรียนดูแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของใบงานนะคะ ใบงานที่ครูให้ไปจะมีทั้งหมดสองใบนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะ ได้ทำต่อนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าในส่วนของใบงาน ใบงานที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเรื่องการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตในแต่ละแหล่งที่อยู่นะคะ ซึ่งในส่วนของใบงานนี้ ครูจะมีการกำหนดชื่อสัตว์ที่กำหนดให้ในตาราง อ่า แล้วให้นักเรียนเติมลงในช่องว่างให้สอดคล้องกับการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นนะคะ ซึ่งมันจะมี ลักษณะการปรับตัวอยู่ แล้วให้นักเรียนนำชื่อพืชหรือสัตว์ ที่กำหนดให้มาเติมลงไปนะคะ อย่างข้อที่หนึ่ง มีลำต้นหนาเพื่อรับน้ำ ใบเปลี่ยนเป็นหนามเพื่อ ลดการคายน้ำ มีรากแผ่ขยายหรือกระจายไปทั่ว อันนี้ก็คืออ่านักเรียนก็ไปพิจารณาว่ามันเป็นลักษณะของผักตบชวา โกงกาง อูฐ ปลา หมีขั้วโลก สุนัข ผีเสื้อ บัว กระบองเพชร อ่า ตั๊กแตนใบไม้ ยีราฟ กิ้งก่า นกเพนกวิน กบ หรือว่านกอินทรี ถ้านักเรียนพิจารณาแล้ว อ๋อ ลักษณะนี้ก็คืออะไรคะลูก อ่า กระบองเพชรค่ะ อ่า นี่ก็คือลักษณะของการปรับตัวของกระบองเพชรนะคะ ส่วนลักษณะสิ่ง อ่า การปรับตัวของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ นักเรียนก็พิจารณาได้จากตรงนี้ อ่า นำมาเติมนะคะ นี่ก็คือในส่วนของใบงานที่หนึ่งนะคะลูก ต่อไปนักเรียนไปดูในส่วนของใบงานที่สองนะคะ ใบงานที่สองจะเป็นเรื่องการปรับโครงสร้างและลักษณะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งใบงานนี้นักเรียนสามารถนำข้อมูลหรือไปสืบค้นข้อมูลจากหนังสือเรียนหน้า ยี่สิบหก และหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็นำลักษณะการอธิบายโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตนั้นมาเติมลงไป ซึ่งในภาพ อ่า ครูก็จะมีภาพให้นักเรียนทั้งหมด ห้า ภาพนะคะลูก อ่า โดยครูจะยกตัวอย่างข้อที่ห้า นักเรียนเห็นภาพ ภาพสัตว์ชนิดนี้คืออะไรลูก อะไรคะ อ่า สัตว์ชนิดนี้คือเพนกวินนะคะ อ่า เมื่อเรารู้แล้วว่าเพนกวิน เพนกวินเป็นสัตว์ปีกใช่ไหมลูก สัตว์ปีกแต่ว่าลักษณะของเพนกวินนี้จะอาศัยอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้น อ่า โครงสร้างการปรับตัวของนกเพนกวินก็คืออะไรลูก อ่า ปีกจะเปลี่ยนเป็นใบพายเพื่อช่วยในการเคลื่อนที่หรือว่ายน้ำได้ดี นั่นก็คือลักษณะการปรับ ตัวหรือว่าการ อ่า การเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตเพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำให้มัน อ่า สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะคะ ในส่วนข้ออื่นๆ นักเรียนก็สามารถที่จะศึกษาข้อมูลจากหน้า ยี่สิบหก และหน้า ยี่สิบเจ็ด มาตอบลงไปนะคะ และที่สำคัญนะคะลูก ใบงานสองใบที่ครูให้ไป นักเรียนพยายามทำด้วยความสวยงาม และก็ระบายสีให้สวยงามนะคะลูก เพราะว่ามันเป็นคะแนนเก็บ คะแนนตัวนี้จะเป็นการช่วยในส่วนของ อ่า คะแนนเก็บในรายวิชาของครูด้วยค่ะ อ่า ในส่วนของวันนี้ครูต้อง อ่า ขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียน และ ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็ให้ อ่า สอบถามได้ในไลน์ส่วนตัวของครูได้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ